สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอกันแล้วกับช่อง Just Toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ และคลิปนี้ก็ยังมาต่อเนื่องกับ Novel S อยู่นะครับผม และคลิปนี้เป็นเล่มที่ 2 ครับผมนี่เล่มตัวนี้นั่นเองฮะ จะเป็นยังไงไปดูเลยครับสำหรับเล่มที่ 2 นะครับ One Piece Novel S นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาของ S ในโลกใหม่นั่นเองครับ ซึ่งตัวเล่มจะเป็นแบบนี้เลยข้างในข้างนอก อันนี้ไม่ใช่การ์ตูนนะครับ เป็นนิยายฮะ ราคาเล่มอยู่ที่ 200 บาทครับผม มีจำนวนหน้ามากถึง 231 หน้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะหนากว่าเล่ม1นะฮะ นี่ครับผม ถ้าสังเกตดีๆครับ 2 เล่มนี้มันต่อกันจะเป็นรูปนะ รูปแรกเป็น S ฝั่งสว่างแล้วก็ S ฝั่งมืดนั่นเองครับสำหรับเล่ม 2 นะฮะ เนื้อหาก็ยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมฮะ แฟนๆ One Piece ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ โดยเนื้อหานี้ครับก็จะเปิดเผยว่า S นะครับเข้าโลกใหม่อย่างไรนะครับ แล้วก็ไปต่อสู้กับโจรสลัดหนวดขาวยังไงนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่ามีข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้างครับ ไปดูครับ S เมื่อเข้าโลกใหม่นะครับ หนังสือเล่มนี้นะฮะจะเปิดเผยว่า S ไปต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวอย่างไรครับ นี่ แล้วก็เปิดเผยการต่อสู้ระหว่าง S กับจินเบย์ฮะ นอกจากนี้ครับยังเปิดเผยอีกด้วยว่า หลังจากที่ S เข้ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวแล้วเนี่ยเรือของ S เนี่ยไปอยู่ไหนครับ แล้วก็ลูกเรือของเขาไปอยู่ที่ไหนครับ นี่ เด็ดตรงนี้ การต่อสู้ระหว่าง S กับหนวดขาวนะครับ ต่อสู้ กันเยอะมากๆครับ เขาจะเปิดเผยว่า S ต่อสู้กับหนวดขาวนี่กี่ครั้ง จนถึงการเข้าร่วมของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั่นเองครับ จากที่เพื่อนๆรู้นะครับว่า S เนี่ยเข้าร่วมกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ ซึ่งเขาจะเปิดเผยว่าใครเป็นพี่เลี้ยงของ S แล้วก็เป็นคนที่คอยติดตามคอยสอน S นั่นเองครับ ที่ผมชอบมากๆสำหรับเล่มนี้นะฮะ แล้วก็ เซอร์ไพรส์มากๆเลยนั่นคือการหาตังในโลกของ ONE PIECE ครับ นี่ ซีจักรพรรดินะครับเขาปกครองหน้าน้ำใช่ไหมครับ มันจะมีวิธีหาเงินนะครับ เขาได้รายได้จากไหน เขาปกครองยังไง จะบอกอยู่ในเล่มนี้เลยนะครับ ซึ่งมันว้าวมากๆครับ เหตุผลว่าเอ้ยหนวดขาวหรือ จักรพรรดิเนี่ย ถึงมีลูกทีมเยอะ แล้วก็กว่าจะเข้าถึงตัวจักรพรรดิได้เนี่ยจะเป็นยังไง อันเนี้ยมันจะเปิดเผยตรงนี้เลย ซึ่งมันสำคัญมากๆเลยครับ และที่เด็ดกว่านั้นครับ เปิดเผยข้อมูลนิสัยใจคอเกี่ยวกับ หนวดดำด้วยนะครับ โอ้โห คือถ้าเพื่อนๆอ่านเรื่องนี้เพื่อนๆจะรู้จักกับหนวดดำเยอะขึ้นมากๆเลยครับ แล้วก็จะ ตัวละครเนี้ยไม่ธรรมดาครับ อาจารย์โอดะวางมาได้ดีมากๆครับผม มีมิติลุ่มลึกจะเห็นความฉลาดของทีส การวางแผนของทีส แล้วก็ ลักษณะการต่อสู้ที่แบบ เป็นยังไงอะไรเงี้ย อยู่ในนี้เลย คือเจ๋งมากๆครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเปิดเผยลักษณะนิสัยของกลุ่มโจรสลัดผมแดงครับ แต่ละคนอย่างเช่นเบนแพ็กแมนเนี่ยเขาคิดยังไง เขาอ่านคนยังไง ก็จะเปิดเผยในเล่มนี้ด้วยนะครับ ซึ่งกลุ่มโจรสลัดผมแดงนี่ก็เท่จริงๆฮะ ทั้งที่เป็นนิยายนะ อยู่ในการ์ตูนก็เท่อยู่แล้ว เป็นนิยายยังเท่อีก โอ้โห สุดยอดจริงครับ เอาละครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ โดยส่วนตัวหลังจากที่อ่านทั้ง2เล่มแล้วนะครับผมคิดว่าแฟนพันธุ์แท้ของ One Piece ต้องซื้อครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบ S นะฮะ แน่น ข้อมูลแน่นจริงๆครับผม แต่ถ้าถามว่า ถ้าไม่ใช่แฟนๆ One Piece เนี่ยควรจะซื้อไหม อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เนี่ยดูแค่ในมังงะก็พอครับผม แต่ถ้าคุณอยากรู้ลึกรู้เกี่ยวกับโลก One Piece มันเป็นยังไงเนี่ยสองเล่มนี้มันสอดแทรกอยู่ครับ คุณต้องซื้อครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Just Toy ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ